แคมป์ฤดูร้อนของผมก็เริ่มขึ้น หลังจากได้มาถึงที่พักแล้ว เจ้าของสถานที่ก็ออกมาต้อนรับอย่างดี และก็มีเจ้าสีขาด้วย ที่คอยอยู่เป็นเพื่อนในการจัดสถานที่ ทำให้ผมคิดถึงแมวที่อยู่ที่บ้าน อยากมีโอกาสพามันออกมาตั้งแคมป์กับผมบ้าง ระหว่างจัดสถานที่ก็รีบจัดให้เสร็จก่อนที่จะมืด เพื่อจะได้ทำอาหารที่ผมได้เตรียมไว้ เป็นอาหารปิ้งย่างกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สำหรับทริปนี้ผมมีโอกาสได้เจอคนแปลกหน้า แบกเป้ เที่ยวกับมอเตอร์ไซค์ และมีโอกาสพูดคุยกับเขา ชวนเขากินบะหมี่สำเร็จรูปด้วยกัน หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยเราก็แยกย้ายกันพักผ่อนในเช้าวันใหม่ เสียงคลื่น แสงแดด กับกาแฟยามเช้า พร้อมกับเมล็ดกาแฟใหม่ๆที่ได้เตรียมมาสำหรับในการตั้งแคมป์ครั้งนี้ ผมมีความสุขทุกครั้งในการได้ทำกาแฟขอบคุณสำหรับทริปในครั้งนี้ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีและเจ้าของสถานที่ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ